เรากินข้าวเป็นหลักก็จริง แต่ทุกวันนี้เรากินข้าวสาลีมากขึ้น อย่างไม่น่าเชื่อ บะหมี่ก๋วยเตี๋ยว ขนมปังคุกกี้ แป้งทอดต่างๆ เป็นสิ่งที่เรากินมากขึ้น แต่เราปลูกข้าวสาลีน้อยมาก มีการพัฒนาปลูกข้าวสาลีนิดหน่อยที่ภาคเหนือเท่านั้นเอง ผมจึงสนใจที่จะปลูก ทดลองปลูกหลายอย่าง อันนี้เป็นข้าวโอ๊ต คนเราก็กินข้าวโอ๊ตมากขึ้นเช่นกัน ทำขนมทำอะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมด นี่คือการทดลองปลูกข้าวโอ๊ต ที่เชียงใหม่ ก็ ยังได้ผลไม่ดีเท่าไหร่ ก็ต้องพัฒนาอีกต่อไป แต่ตอนนี้การปลูกข้าวสาลีน่าสนใจขึ้น นี่คือเมล็ดข้าวสาลี ที่ได้ลองปลูกดูที่ภาคอีสาน อันนี้เมื่อปีที่แล้วปลูกที่ยโสธร มันก็เติบโตใช้ได้ น่าสนใจน่าพัฒนาเพิ่ม นี่ปลูก หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ ปรากฏว่ามันก็โตใช้ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นการปลูกผสมร่วมกับข้าวโพดงาแล้วก็พืชอื่นๆหลายๆอย่าง เพื่อที่จะรู้ว่ามันชอบแบบไหน มันชอบยังไง เราก็เลย ได้เรียนรู้ การปลูกข้าวสาลี ไม่ใช่เรื่องยากมากนัก แต่หลังจากนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้การกินข้าวสาลีด้วย เราจะหาวิธีกินง่ายๆได้อย่างไร อันนี้เป็นข้าวสาลีตั้งแต่ปีที่แล้ว เรา เก็บรักษาไม่ดี มอดกินเยอะ ก็เลยต้องมาทำความสะอาด อย่างมาก ทิ้งเยอะเลย เสียดายมาก แต่ว่าเราไม่อยากจะทิ้งทั้งหมด เราก็เลยจะเอาลองมาทำแพนเค้กดู วิธีง่ายๆ ถ้าเราไม่มี เครื่องมือในการบดแป้ง เราก็แช่น้ำก่อน อันนี้แช่น้ำอย่างน้อยหนึ่งคืนขึ้นไป เพื่อให้มันง่าย ในการทำให้มันละเอียด จากนั้นก็จะเอามาบด เอามาปั่น เพราะเราไม่มีเครื่องมือในการทำแป้ง เราก็เลยบดเปียกแบบนี้แหละ เป็นใช้เครื่องปั่นธรรมดา ฟู้ดโปรเซสเซอร์ ธรรมดา ปั่นให้ละเอียด แล้วก็มันก็จะกลายเป็นเหมือนแป้งทั่วๆไป จากนั้นก็ใส่ เมล็ดธัญพืชต่างๆ อันนี้ก็คือ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ งา เม็ดทานตะวัน เม็ด ฟักทอง ป่นใส่ด้วยกัน เสร็จแล้วก็เอามาผสม การทำแพนเค้กครั้งนี้ เราไม่มีแม้กระทั่งเบกกิ้งโซดาไม่มี เบกกิ้งพาวเดอร์ เราก็เลยใช้ไข่เป็นตัวช่วยทำให้มันเป็นแผ่น ใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อย จะได้มีรสชาติไม่จืดชืดเกินไป แล้วก็ใส่น้ำผึ้งอีกนิดหน่อย ทำให้มัน หวาน อร่อยขึ้น ทำให้รสชาติมันกลมกล่อมมากขึ้น เนื่องจากว่าเราไม่มี นมไม่มีเนย ก็เลยใช้น้ำมันพืชทำให้ ช่วย ไม่ให้มันติดกระทะ จากนั้นเราก็ปั่น เพราะขี้เกียจคนก็เลยต้องใช้ ฟู้ดโปรเซสเซอร์เนี่ยช่วยปั่นให้มันเร็วมาก การทำแพนเค้กแบบนี้ มัน ง่ายและเร็วใช้เวลาไม่กี่นาทีเอง เราก็เสร็จแล้ว หลังจากนี้ ก็จะเอาไปใส่ในกระทะ ถ้าไม่ใส่กระทะมันก็จะไม่เป็นแพนเค้ก แพนเค้กคือคือเค้กในกระทะนั่นเอง ใส่น้ำมันในกระทะนิดหน่อยเพื่อหล่อลื่นไม่ให้มันติดกระทะ แล้วก็ใช้ไฟ ปานกลางไม่ร้อนมาก จากนั้นก็ เอาส่วนผสมของแพนเค้กเทใส่เข้าไปเลย ใส่ทีละนิด แต่ว่าดูเหมือนมัน จะเหลวเกินไปนิดหนึ่ง แต่ว่าก็ดูดีมาก พอมันทำท่าจะสุกแล้ว เราก็ต้องเตรียมตัวกลับด้าน แต่ว่าต้องเอาไปทำข้างนอก เผื่อว่าผิดพลาดจะได้ไม่ต้องล้าง มาก ไม่ต้องทำความสะอาดมากนั่นเอง มันดูเหมือนง่ายมาก ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะ มันเสร็จแล้ว แพนเค้กมันง่ายขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย กลิ่นหอม ยั่วยวนมากทีเดียว มันเป็นอะไรที่ง่าย แต่ อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย เสร็จแล้วมันมีหน้าตาไม่เลวเลยทีเดียว จากนั้นก็จะต้องลองชิมดูว่ากินได้ไหม นี่ต้องเติมน้ำผึ้ง นิดหน่อย เพราะความหวานเป็นสิ่งเสพติดที่ทุกคนต้องติด
อืม อร่อยมาก เหมือนแพนเค้กมากเลยอ่ะ อร่อยจริงๆ อืม ไม่น่าเชื่อ ทำง่ายๆว่ามันจะอร่อยได้ขนาดนี้
เมื่อเรากินเราต้องปลูก อาหารคืออิสรภาพ การมีอาหารเป็นของตัวเอง เราไม่ต้องนำเข้า เราจะลดการนำเข้าได้ก็ต่อเมื่อเราปลูกได้เอง